สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่พีชจะมาแกะกุ้งกันค่ะ เริ่มจากวิธีแรกเลยนะคะ กุ้งจะมีเปลือกตรงหัวค่ะ เราก็จับด้วยมือข้างขวาแล้วก็แงะขึ้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาออกมาเลย ต่อไปเราก็บีบตรงคางกุ้งนะคะ ให้บีบตรงเนื้อค่ะ แล้วก็ค่อยๆแงะออกมานะคะ พอเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ค่อยไปขั้นตอนต่อไปค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเปลือกเหมือนกันนะคะ เราก็จับด้วยมือขวาค่ะ แล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยงัดมันขึ้นมา แล้วก็ค้างมันไว้นะคะ อย่าเพิ่งดึงออกค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ไปจนถึงหางกุ้งเลยค่ะ พอเราเหลือแค่นี้นะคะ เราก็ทำการดึงเลยค่ะ มันก็จะออกมาหมดเลย นี่ ออกมาหมดแล้วนะคะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็หยิบมีดมานะคะ แล้วก็หั่นตรงกลางหลังกุ้งเลยค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆถ่ายไปนะคะ พอถึงสุดแล้วเราก็เปิดดูค่ะ มันจะมีขี้กุ้งอยู่ข้างในนะคะ ก็ดึงออกให้หมดเลยค่ะ นี่ พอเราดึงออกเสร็จหมดแล้ว ก็เตรียมทำอาหารเลยค่ะ